เอ้า ถ่ายยังไงนี่
ก็นี่ไง ถ่ายแล้ว สีแดงมันถ่ายแล้ว
เหรอ โอ้ เอ้า
เอาละ มาถึงยัง ใกล้ยัง
เออ ละเห็นละ หน่อไม้ก็เห็นละ
โอ้ย ทุกคน หน่อไม้ เอาสองหน่อก็พอหน่อนึง เอาสองหน่อวะ มา เห็นยัง หนึ่ง สอง สาม นี่ โอ้ สุ่มใหญ่ๆ นี่ จะกินเยอะกันไหมวะ มานี่ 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 มากินนี่ค่ะ เอาให้มันใหญ่ไป จะกินบ่หมด พี่มานี่ อื้อหือ มันกินคมนะวะ บอ มาเอาพี่ มาพี่ มาพี่ พี่ ได้ยัง มาถึงยัง
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
ซูมยัง
ถ่ายแล้ว
พอไหมวะ มีใครกินบ้างมั้ยเนี่ย
สามหน่อบ่ เอาอีกหน่อนึงไหม
นะ เอารู้ว่าหน่อใหญ่ข้างในวะ มีหน่อใหญ่ข้างในนะ ไปเถอะ เป็นหัวบ้านเยอะ
ดี
พี่
เออ เออ หน่อหยัง หาเอาโลดนะ
มันคา มันคานี่
เอ้า รู้สึก
มันก็ได้อ่อนแหละ โอเคไป